พร้อมแล้วปล่อยได้เลยครับสี่รอบสนามรถไถเตรียมตัวแล้วอ้าวหงายท้องไปแล้วโอ้ประพัดสอนโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อาทิตย์ครับ
จังหวะที่ว่าประพัดสอนหงายท้องแล้วนอนหงายเนี่ย
มอบถ้วยรางวัล มอบถ้วยรางวัลชนะเลยนะครับ
ผมเห็น handlebar มันดิ่งลงมาจากข้างบนแหมผมนี่เสียวแวบเลยเสียว handlebar จะทิ่มมาแหม โอ้แต่พูดแกก็ไม่ยอมจับแฮนด์ให้ด้วยถ้าแฮนด์ทิ่มเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูในสนามครับเก้าสองสองประพัดสอนต่อให้เพื่อนๆผู้นำตอนนี้ครับหนูหินปั๊มคันเทคมาก่อนเลยอ้าวอีหินเขาเรียบร้อยแล้วโอ้สี่สิบสี่ขึ้นนำเลยสองสองมาแล้วสองสองจากสำย่าน สองสองขึ้นไปแล้วและหนูหินผมอยู่ไหนล่ะโอ้โห หนูหินยังอยู่ตรงนี้ยังไงครับหินปั๊มคันเทคครับหินไปหินไปโอ้โหเก้าสองสองหลังจากที่ออกตัวหงายท้องหงายไส้ตอนนี้ก็ไม่ยอมลดลาวาศอกเลย ท่านรองกุ้งมัวจะไปมอบรางวัลไม่เห็นเก้าสองสองเมื่อกี้
เป็นไงฮะ
ประพัดสอนออกตัวหงายครับ
หงายเลยเหรอ
นอนหงายท้องเพียงเต้นเลยตะโพดก็ไม่ช่วยและจังหวะ
ไม่ช่วย มันไม่กล้าช่วย
จังหวะที่ว่ารถตกลงมากลางอากาศแหนนี่แหลมเปี้ยวลงมาเลยยังดีที่ว่าเก้าสองสองพลิกตัวลงแฮนได้โอ้ยมาคนนึงแล้ว รถไถเตรียมตัวเลยครับ เสียแบงค์ระยองรถไถกี่คันเลย
รถไถกี่คัน
อ่าทั้งสอง เอากันแล้วตอนนี้ยังไงครับเก้าสองสองหลังจากที่ลงเพนได้นี่แหละ ไปดูกันว่าหนูหินปั๊มคันเทคนี่ก็ออกตัวดีครับแม่ไปล้มซะได้จบคู่นี้นะอีกขออนุญาตพักเดี๋ยวรูดเลนออกหน่อยเพราะตอนนี้สนามดีแล้ว
ครับ สวยเลยแหละ
สวยเลยรูดออกให้หน่อยจะได้ทำความเร็วก็ได้มันๆเพราะฉะนั้น อย่างเดิมชาวบ้านคันหน้าก็ยังไม่ต้องรีบออกมาหรือใครออกมาแล้วจอดรอใครยังไม่ได้สมัครไปเพิ่มเติมกันให้เรียบร้อย
อ่า
เป็นไงเลดี้ก็ยังเชียร์กันจี๊ดจ๊าดวิดวัดคันนี้ใช้มินิโมโตลงไปแข่งขันด้วย
กี่รอบเนี่ยนี่เอา
สี่รอบ
โอ้โหเอาเรื่องนะ
ตอนนี้เบอร์สี่สี่สองสองจากสัญญาณขึ้นนำแล้ว โอ้ เจ๊อย่าพากันดิฟโอ้ยสองคนที่ขี่มอไซค์นึกถึงวงเวียนปลาพยูนแล้วเกิน อยู่แถวแถวสัญญาณ ตอนนี้เก้าสองสองผมขึ้นไปที่สองแล้วครับหลังจากที่ออกตัวหงายท้องหงายไส้ ก็จะไปไล่เบอร์สี่สี่โอ้โหอยู่กี่รอบกันแล้วเนี่ยสี่สี่จะหนีพ้นไหมเนี่ยสองสองจะหนีจะหนีจะหนีเก้าสองสองหนีประพัดสอนพ้นไหมเนี่ย ประพัดสอนพวกเราแม่ละล่อรถสูบเข้าไปเลย โอ้ รู้เรื่องรู้ราวกันวันนี้หนูหินครับออกตัวนำแล้วก็ไปพลาดลมตอนนี้หนูหินก็ยังอยู่ที่สามอ่ะก็ยังสวยๆงามๆดีๆกันอยู่ แล้วก็แปดสิบแปดอีกคันนึงครับคันนี้ แปดสิบแปดคันนี้ไปอยู่ที่หนองผักบุ้งไฟแดงนี่เรามีผักบุ้งไฟแดงด้วยยังไงไอเสียปุ๊กก็ว่างั้นวันนี้ประสบความสำเร็จบางอย่าง ล้มอ่ะเดี๋ยวปาดเลนให้ เฮียก็ทั่วเนาะยายเกดนี่เนาะ เอฟ ซี เยอะกว่าโคศกนั่นเราน่ะ ยายเกด มาถึงรอบสุดท้องน้องสุดท้ายกันแล้ววันนี้ครับโพเดียมมันจะต้องไปตกที่อยู่สองป่องแน่นอนครับหมายเลขสี่สิบสี่อ้าวโดนแล้วแม่ประพัดสอนแซงขึ้นไปแล้วสองป่องกำลังจะโดนหนูหินปั๊มพันเพชรเข้าให้ด้วยหนูหินไม้พ้นไปแล้วโอ้ยสี่รอบสนามนี่มาถึงรอบสุดท้องน้องสุดท้ายท่านรองเอ้ยแม่มึงบิดกันชิบหายไม่วอดเลย
เริ่มบี้กันแล้วนะเฮียว
ไม่ได้ยอมรถลาวาศอกและติดรถยกรอบด้วย
มาแล้ว
เอาแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉวัดเฉวียนกันไปฉวัดเฉวียนกันมาอย่าล้มนะแม่มึงเสียดายของเลยจะเสียของไป เสียดายจริงๆอ้าว
เอาแล้วบีเสียดบีเสียดมาแล้วลุย
อ้าว อ้าวอ้าว
เลย
ล้มไปแล้วโอ้ยตอนนี้น้องหญิงขึ้นนำเลยอีฝั่งกันนู้นล้มหมดเลยช่วยกันยกหน่อย
เออ
โอ้ประพัดสอนนี่ล้มได้ล้มดีล้มได้ไม่อายใครล้มทั้งวี่ล้มทั้งวันล้มตั้งแต่ออกตัวออกสตาร์ทเลยแม่ประพัดสอน อย่างนี้ที่หนึ่งแปดแปดหรือหุ่นแน่นอน นี่
มาแล้วงั้นถอยหลังเลย
เรียบร้อย หมุนไม่แบบ